อ่า มาดูกันต่อเลยนะครับ get wallet detail ก็คือเราจะดูว่าตอนนี้ wallet เราอะมีอะไรเท่าไหร่ยังไง ก็ลองเรียก method นี้ออกมาดูก่อนนะครับ ก็โอเค จะเห็นว่าพอเราเรียกใช้ method private get wallet balance เนี่ย มันก็จะโอเค return ค่ามาว่าเรามีอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง ทีนี้ค่าที่เราใช้อย่าง success true เนี่ย ก็คือเราไม่ได้ใช้ถูกไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้แค่ result ก็คือใน key ที่ชื่อว่า result เนี่ย เราจะเอาผลของมันมาใช้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ข้อมูลจาก wallet เรามาแล้วว่ามีอะไรบ้างอ่ะ อย่างของผมตอนนี้มี เอ็กซ์ อาร์ พี สาม ว่างอยู่ สอง ถามว่าทำไมว่างอยู่ สอง จำได้ไหมครับว่าเราเอา หนึ่ง อันไปตั้งเป็นออเดอร์ขายแล้ว อ่า แล้วก็อีกอันนึงที่มีก็คือ ยู เอส ดี อันนี้ระวังหน่อยนึงนะครับ บางทีเราเรียก เวลาเราเรียก wallet มา บางที result มันสลับกัน ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับ บางทีเนี่ย มันจะเอา ยู เอส ดี มาอยู่ข้างบน เอ็กซ์ อาร์ พี มาอยู่ข้างล่าง ซึ่งเป็นปัญหาที่เราเจอกันในบอทตัวก่อนเนาะ แต่บอทตัวใหม่เนี่ยผมก็แก้ไขให้มันกรองเรียบร้อยแล้วว่าให้เช็คเหรียญให้มันถูกนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราดูฟังก์ชันต่อไปเลย ฟังก์ชันต่อไปคือฟังก์ชัน get cash คำว่า get cash ก็ตรงตัวครับ เราจะเรียกดูว่าใน wallet ที่เรามีอยู่น่ะ มี cash หรือมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ ซึ่งจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่า อันเนี้ย cash อะเราใช้หน่วยเป็น ยู เอส ดี ที อ่า ยู เอส ดี ซึ่งสมมุติถ้าเราอยากใช้เงินสกุลอื่นเป็น base เขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็น quote currency อ่ะ คือเป็นเป็นตัวขวาครับ ตัวขวาเป็น quote ใช่ปะใช่ ใช่ไหม ใช่ อ่า ดูตรงนี้นะครับ quote currency เนี่ย สมมุติถ้าเราอยากใช้ quote currency เป็นอย่างอื่น เช่นอยากเทรดคู่ เอ็กซ์ อาร์ พี บี ที เอ็กซ์ อาร์ พี บี ที ซี สมมุตินะครับ quote currency ของเราก็จะต้องเป็น Bitcoin ถูกไหมฮะ ต้องเป็น บี ที ซี ซึ่งสมมติถ้าใครอยากใช้เงินสกุลอื่นเป็น quote เช่นบางคนอยากเทรด ยู เอส ดี ที ก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น ยู เอส ดี ที เปลี่ยนฟังก์ชันนี้ หรือถ้าปกติทั่วไปเราก็จะใช้ตรงนี้เป็น ยู เอส ดี ก็จะได้ค่ามา ระวังอย่างนึง อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คืออันนี้ผมอนุมานว่าเราจะไม่ใช้ฟังก์ชัน ไม่ใช้การ borrow มาเนาะ สมมุติถ้าเกิดเราใช้ borrow เนี่ย มันจะต้องเอาไปบวกกับตัว spot borrow นี้ อันนี้คือผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ผมเข้าใจว่าต้องไปบวกกับ spot borrow นี้ด้วยว่า อ่า เรายืมมาเท่าไหร่ ทีนี้ก็คือผมก็ไม่ด้วยความที่คอร์สเราไม่ไม่ได้แนะนำให้ไป borrow มาอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยจะไม่ได้ใส่โค้ดตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็แทบจะครบแล้วสำหรับฟังก์ชันที่เป็นหลักๆ แล้วเดี๋ยวฟังก์ชันในคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ใช้ส่งคำสั่งซื้อ ส่งคำสั่งขายละ ก็เดี๋ยวขอตัดไปเป็นคลิปต่อไปครับ เพราะว่าจะค่อนข้างยาวทีเดียว โอเคครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไป